เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
สี เจ วี พี
อืม ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ลูกค้าเลือกพวกเราตั้งแต่แรก แต่ว่าเสียดายที่ขาดเจน
ชักช้าอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ไม่ทันพอดี เอ้า นี่พวกแกมาด้วยเหรอเนี่ย
มาสิจ้าเจ๊ ลูกค้าเรียกเรามาดูตัว เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาเลือกพวกเราตั้งแต่แรก
หืม
แล้วอีกอย่างนะครับ นุ่นกับโบก็พร้อมทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ พลาดได้ไงอะ
ออกหน้าออกตาซะขนาดเนี้ย สงสัยอยากจะติดปีกสีทองนะสิท่า
ปีกสีทอง โอ้เจ๊ครับ นี่เจ๊จะว่าผมเป็นแมงดาเหรอ พูดจาไม่ให้เกียรติกันเลยนะ ผมแฮงค์ครับ เป็นผู้จัดการของทั้งสามสาว แต่ว่าไม่เคยรับผลประโยชน์จากทั้งสามสาวแม้แต่บาทเดียว คนสวยจ๊ะ เจ๊เขาหักคนสวยไปกี่เปอร์เซ็นต์อะมาอยู่พี่ไหม
ไม่ต้องยุ่งเลยนะ
ขอให้น้องโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ได้งานเยอะๆด้วย
ขอบใจอย่ะ
แล้วเรื่องนายแซมนะคะแม่ แม่ต้องไปเป็นพยานที่ศาลไหมคะ
โอ้ยใช่นะสิ ไม่น่าไปยุ่งด้วยเลยเนี่ยซวยไปด้วยเลย แต่ว่ารู้สึกว่าจะหนักอยู่นะ อยู่ในโรงพยาบาลยังไม่ออกมาเลยอ่ะโอ้ย ตายแล้วสายแล้วพวกเธอนี่มาชวนคุยกันอยู่นั่นแหละไปไปเร็วๆ
แก ขนาดแซมยังแย่เลยอะเป็นห่วงเจนว่ะ มันเป็นยังไงบ้างอะ
เจนโทรมาครับ
ดูดีขึ้นเยอะเลยนะยังเป็นไงบ้างดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็ดีขึ้น หมอบอกว่าอีกสองสามวันก็กลับบ้านได้แล้ว
ฉันคิดถึงแกว่ะ ฉันไม่คิดเลยนะว่า ฉันจะคิดถึงแกมากขนาดเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนนี้เบื่อไม่อยากเห็นหน้าใช่ไหม
เปล่าเปล่าเลยแก
อืม ก็ แค่บางทีนะ
ล้อเล่นนะ we miss you
เห็นคุณเจนกลับมาสดใสเหมือนปกติแบบเนี้ยผมก็ดีใจนะครับ
ขอบคุณนายมากเลยนะที่ช่วยดูแลทุกอย่าง ที่นายช่วยทั้งเรื่องพ่อฉัน ไหนจะเรื่องพวกเราอีก เจนไม่รู้จะขอบคุณแฮงยังไงดี
ไม่ต้องหรอกครับ ตอนที่พวกเราสามคนอยู่ด้วยกันเนี่ย สี่คนโทษที <laughs> มีความสุขมากเลยนะครับ แต่ก็ ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหม เพราะว่า ต่อไปคงงานเยอะมากเลยอะครับ
งานหนักเลยเหรอ
อืมใช่ครับ ผมถึงไม่อยากทำไง แต่ ผมรับปากพ่อไว้แล้วอ่ะ ผมคืนคำไม่ได้ นุ่นเขาไม่ยอมอ่ะ เขาบอกถ้าเกิดผมไม่ยอมทำตามที่รับปากไว้อ่ะ เขาจะไม่ยอมคบกับผมอะคุณเจน คุณเจนช่วยผมหน่อยนะ นะ
นุ่นโชคดีที่เจอแฮงค์
โชคดีจริง
เฮ้ยแก เดี๋ยวนุ่นมันก็แบ่งให้เองแหละ
อีบ้า ใครจะแบ่งให้แก ฮะ
แบ่ง
โอ๊ยโกรธแล้วนะ
ล้อเล่น
เจน เราอยากกอดแกอะ
รอก่อนนะ ตอนนี้เราต้องดำเนินวิถีชีวิตแบบใหม่ แบบ New Normal ฉันว่าจะกักตัวอีกสักสองสามวัน เอาให้แน่ใจอะ
ดีมากครับ รอบคอบมาก งั้น คุณเจนก็กักตัวที่คอนโดแล้วกันเนาะ ส่วนพวกเราสามคนเนี่ยจะอยู่ที่นี่ก่อน
อืม
โอ๊ยไม่เอาอ่ะ แก ถ้าให้อยู่ที่บ้านแฮงนะ ฉันขอไปอยู่กับแกที่คอนโดดีกว่า แกรู้ไหม มันอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวก็อีอะอีอะสวีทจิจะกันอยู่ได้ตัวเองตัวเองที่รัก
เอาน่า มันต้องมีวันของเราบ้างล่ะ
แก ฉันจะไปฉีดวัคซีน
ดีมากครับ พวกเราทั้งหมดเนี่ยไปฉีดวัคซีนกัน เพราะว่าพวกเราต้องชนะ
พวกเรา Pretty Kitty กลับมาแล้ว เรารักแกนะ หายไวๆนะ
สิ่งดีงามในหัวใจ เกิดได้แค่คุณไม่ไหวหวั่น จะอยู่ที่ไหนแค่เราช่วยกัน สร้างความดี ให้กันและกัน จะเป็นใครไม่สำคัญ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไม่ องผ่านจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยหวั่น เสียสละ นั่นแหละความหมายคนคือฮีโร่ของคนทั่วไป ใครเดือดร้อนไม่นิ่งนอนใจ เป็นฮีโร่ ใครก็เป็นได้แค่ลงมือทำด้วยหัวใจ โลกคงงดงาม